โบกี้ไลอ้อน ฟาดแซ่บถามมีสิทธิ์อะไรมาด่าคนอื่นหน้าปลอม ออกปากยอมรับว่าทำศัลยกรรมมา แต่นักร้องสาวโบกี้ไลอ้อนไม่วายถูกชาวเน็ตแซวเรื่องความสวยและการทำศัลยกรรมอยู่ตลอด ล่าสุดในทวิตเตอร์เจ้าตัวได้รีทวิตข้อความหนึ่งที่ระบุว่าไปนั่งอ่านคอมเมนต์ในเพลงล่าสุดของโบกี้แล้วนึกถึงคำพูดของแบมแบมเลย คนไทยเนี่ยชอบกดดันให้ต่ำกันลงไปจริงๆ ด่ากันอย่างเยอะในคอมเมนต์ยูทูบหน้าปลอมบ้าง ตลาดล่างบ้าง หรือแบบปสดอะ ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านป่ะ โดยโบกี้ไลอ้อนยังแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ไว้ว่าอ่านทุกคอมเมนต์และน้อมรับคำติชมมาปรับปรุงในงานต่อไปเสมอ พอเจอถ้อยคำที่รุนแรงก็ต้องใจแข็งพยายามมีวุฒิภาวะเสมอ บอกตัวเองว่าควรวางตัวให้ดี อย่าไปตอบโต้เลย ให้ผลงานพิสูจน์ แต่ก็มีสิ่งที่คิดในใจว่าหน้าฉันไปปลอมบนหน้าแกหรอ ไอ้เต้าตลาดบน นอกจากนี้เจ้าตัวยังทวิตข้อความสั้นๆอีกว่า มีสิทธิ์อะไรมาด่าคนอื่นหน้าปลอม นี่ใช้กระดูกตัวเองหมดเลย